어떡해. 형! 동생!
ที่นี่ที่ไหนอะ อ้าว คุณเป็นใครครับ
안녕하세요 ผมเป็นนักปราชญ์ของที่นี่ผมอยู่ที่นี่มาแล้ว 150 ปีครับ เป็นตระกูลเก่าแก่ครับ
사랑해요. 사랑해.
สาระเฮครับ นี่ไม่ใช่ทางของนักปราชญ์
안녕하세요.
อันยอง
안녕
ปลอมตัวมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อย่า
ยา ข้าน้อย ของฉัน
อ่า
สวัสดีตา
อันยอง
안녕하세요
อ๋อ
ติวเตอร์
โอ้
ข้าน้อยของยิม
พูดไทยได้
โอ้นิดหน่อย
หน่อย
พูดนิดสุด
ไทยได้นิดหน่อย
<laughs> วันนี้มาในลุคอะไรครับ
ลูก
อันนี้ปลอมตัวเข้าวังเหรอ
ใช่ครับเพราะเราอยากเข้าวัง
นี่ชาวบ้าน เป็นพระราชา
นี
แต่ใน่เรื่องจะไปเฉลยตอนสุดท้ายว่าเราไม่ใช่ชาวบ้าน
โอ้
แล้วเป็นไรมนุษย์ต่างดาว
ต้องรอดู